สะเทือนทั่วรั้วโดมเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับกรณีที่มีใบปลิวปริศนาติดประกาศเชิญชวนนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มาร่วมทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์จนทำให้ทั้งคนนอกและคนในรั้วมหาวิทยาลัยถึงกับส่ายหน้าไปตามๆกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์ เมื่อโซเชียลมีการแชร์ภาพใบปลิวปริศนาว่อนรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เพื่อเชิญชวนคนที่สนใจมาร่วมทำวิจัยในหัวข้อ ประสบการณ์การมีเพศสัมพันธ์ในพื้นที่สาธารณะ รอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือ Outdoor Sex พร้อมระบุวัตถุประสงค์ว่า เพื่อศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรม ช่องทางการปฏิสัมพันธ์ และผลลัพธ์ของการมีเพศสัมพันธ์ในพื้นที่สาธารณะ พร้อมกับกำหนดรายละเอียดผู้ที่สามารถร่วมทำวิจัยได้ นั่นก็คือ ต้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือผู้ที่มีประสบการณ์การมีเพศสัมพันธ์ในพื้นที่สาธารณะ รอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ งานนี้ทำเอาทั้งคนในและนอกสถาบันโจมตีอย่างหนัก
พอพูดถึงแบบหัวข้อนี้ขึ้นมามันเป็นเรื่องที่แบบว่า ค่อนข้างแบบน่าสนใจยิ่งเฉพาะว่าเราเป็นแบบ generation ใหม่อะไรเงี้ยครับพอฟังแล้วมันก็แบบเออแบบเรื่องนี้แบบเออเราน่าเข้าไปฟังนะอะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม
พอผมแบบ ได้คิดดีๆแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเรื่องแบบเนี้ยครับมันเป็นแบบ common sense ของคนเราอยู่แล้วว่าแบบ เออสิ่งแบบเนี้ยมันเป็นแบบสิ่งที่เราไม่ควรทำนะยิ่งกับในที่ที่แบบ เป็นมหาลัยอะครับเป็นแบบสถานศึกษาอย่างเงี้ยเราไม่ควรแบบ ทำแบบ เอากิจกรรมอย่างนั้นมาทำในที่แบบเนี้ยครับ
อืม
รู้สึกว่ามันมันไม่ควรครับพี่เพราะว่ามันแบบว่าเหมือนแบบมีชื่อมหาลัยแล้วก็แบบให้คนที่แบบเคยทำในรั้วอะไรเงี้ยต้องไปนั่งรวมกันผมคิดว่า
อืม
ทุกคนในนั้นเขาก็คงจะรู้สึกว่าเอ้าฉันมาทำอะไรคือแบบ ฉันนั่งรวมหรือว่าอะไรเงี้ยคือแบบรวมอยู่ในกลุ่มคนที่แบบเพศสัมพันธ์แบบข้างนอกอะไรเงี้ยครับผมคิดว่ามันมันมันไม่ค่อยดีมันไม่มันไม่ควรจะมีขึ้นมากกว่าครับ
อืม ครับ อืม
อ๋อก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่หรือเปล่าคะที่มีหัวข้อแบบนี้เพราะว่า
อืม
มันก็ ตอนเห็นชื่อหัวข้อก็แบบ outdoor sex มันก็ ดูฟังดูไม่ค่อยโอเคแล้วอะ
อืม
ก็ ตกใจค่ะ
อืม
แบบไม่คิดว่าถ้าสมมติว่าเราแบบเจอเองกับตาตัวเองอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าเออ มันจะเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยที่ที่คนจะมาทำอะไรอย่างงี้กันนอกสถานที่ที่แบบไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ย
อืม
ด้านดรอานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยกับเราว่า จนถึงตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริง หรือเป็นเพียงการสร้างสถานการณ์กันแน่
ไม่แน่ใจเลยครับว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่านะครับ คือบางคนอาจจะสร้างสถานการณ์เพื่อให้มันวุ่นวายเฉยๆหรือว่า เป็นการทำวิจัยจริงโดยโดยนักวิจัยหรือนักศึกษาธรรมศาสตร์ผมก็ไม่มั่นใจตอนแรกเห็นมีคนบอกว่าสแกนแล้วติดขึ้นไลน์ได้นะครับ
อืมค่ะ
ขึ้นไลน์แต่แต่ตอนหลังเห็นบอกว่าสแกนแล้วหายไป ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปแปะไว้เพื่อสร้างสถานการณ์หรืออะไรก็ไม่รู้ฮะคือคือถ้ามันเป็นเรื่องจริงที่มีคนไม่ได้สร้างสถานการณ์นะฮะถ้าสมมติว่าทำวิจัยจริงผมก็ว่า มันก็แปลกคือธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยที่มันก็แบบแคบมากแล้วมันก็แบบ มีคนพลุกพล่านตลอดเวลามัน มันจะมีหรือมหาลัยเขาอาจจะยังพิจารณาอยู่มั้งครับอาจจะช้าอยู่นิดหน่อยตามแบบราชการ นะฮะให้ให้เวลาเขาหน่อยสิเรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อวานเองนะฮะ
อืม จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของการทำวิจัยชิ้นนี้ อีกทั้งทางมหาวิทยาลัยเองก็ยังคงปิดเรื่องเงียบ ไม่มีการออกมาชี้แจงถึงกรณีนี้ใดๆทั้งสิ้น จนยังไม่มีใครสามารถรู้ข้อเท็จจริงได้ว่า สรุปแล้วงานวิจัยชิ้นนี้ถูกสร้างขึ้นจริง หรือเป็นเพียงแค่การสร้างสถานการณ์ แต่หากมีความคืบหน้าใดๆ ทางทีมงานจะติดตามสถานการณ์ เพื่อสรุปมานำเสนอเป็นประเด็นสำคัญให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อไปค่ะ